สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสุรศักดิ์เกตวิสุทธิผลนะครับ หรือโบ๊ทนะครับ ดีที่สุดบริการครับ
ธรรมธิตาสุมิไพบูลย์จากศูนย์รวมรถยนต์ดีที่สุดบริการสาขาสุขุมวิท 72 นะคะ
ที่นี่นะครับก็ติดริมถนนสุขุมวิท 72 เลยนะครับ มาง่ายนิดเดียวนะครับ ใกล้รถไฟฟ้า BTS แบริ่งเลยนะครับ
ดีที่สุดบริการของเรานะคะมีทั้งหมด 3 สาขา สาขาแรกเลยเนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นที่สุขุมวิท 62/1 ตรงนี้จะเป็น center สาขาใหญ่ของเรา สาขาที่ 2 จะอยู่ตั้งอยู่ที่ PK อ่อนนุชซอย 2 ติดกับ Big C อ่อนนุชนะคะ ส่วนสาขาที่ 3 ของเราจะเป็น generation ใหม่ จะตั้งอยู่บนเนื้อที่สุขุมวิท 72 ศูนย์รวมรถยนต์ดีที่สุดบริการของเรามีคอนเซปต์สั้นๆ ง่ายๆนะคะ ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อ สั้นๆ ง่ายๆของเรานี่คือ ซื่อสัตย์รักษาคำพูดพาธุรกิจรุ่งโรจน์ดีที่สุดบริการสาขาสุขุมวิท 72 ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 3 แผนก แผนกแรกเนี่ยเราเรียกว่า Financial Consultant แผนกที่ 2 เราเรียกว่า Sales Assistant หรือแผนกที่ 3 เราเรียกว่า Inspector เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับแต่ละแผนกนิดนึงนะคะพี่ว่าแผนกแรกเนี่ยที่เราแจ้งไปว่า Financial Consultant Financial Consultant เนี่ยของเราเนี่ยหมายความว่าเราจะมีการบริการดูแลลูกค้าเกี่ยวกับระบบทางการเงิน ว่าถ้าลูกค้าอยากใช้เงินดาวน์ต่ำหรือลูกค้าท่านใดอยากใช้เงินดาวน์สูง เพื่อที่จะให้ยอดผ่อนลดลง เราจะมีแผนก Specialist ทางด้านนี้คอยให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำสำหรับลูกค้าเป็น case by case ของแต่ละท่านไปนะคะ ส่วนแผนกที่ 2 ตรงนี้ของเราเรียกว่า Sales Assistant Sales Assistant เนี่ยตรงนี้ของเราจะมีการแนะนำหรือมีการแจกแจงลูกค้าเกี่ยวกับว่าลูกค้าท่านใดเหมาะกับรถประเภทไหน หรือลูกค้าบางท่านมากันเป็นครอบครัว เราก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้เกี่ยวกับรถครอบครัว อาทิเช่น Toyota Wish Mitsu Spec Wagon หรือรถครอบครัวอะไรหลายอย่างหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ ส่วนแผนกที่ 3 ของเราเกี่ยวกับ Inspector Inspector ตรงนี้เราหมายความว่าเราจะมีแผนกตีราคารถ หรือดูสภาพรถของลูกค้าแต่ละท่านว่าสภาพรถแต่ละท่านเนี่ยที่อยากจะนำรถมาขายให้กับทางเราเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากตรวจสภาพรถสามารถมาได้ที่สาขาสุขุมวิท 72
ย้ำนะครับ มีแค่ 3 สาขาเท่านั้นนะครับ สาขา ที่อื่นชื่อเหมือนหรืออะไรอันนั้นไม่ใช่นะครับ คือแค่พยายามทำให้เหมือนหรือเลียนแบบของเรานั่นเองนะครับ 3 สาขานะครับ อย่าลืมนะครับ
ของเราสังเกตง่ายๆได้ว่าโลโก้ของเราจะเป็นตัวรูปรถนะคะ ถ้าสาขาไหนไม่มีโลโก้หรือใช้คำชื่อที่ค่อนข้างคล้ายหรือเหมือน ไม่ใช่สาขาสุขุมวิท 72 หรือ 62 หรือ PK ซอย 2 ทั้งนั้นนะคะ ของเราจะใช้ชื่อเดียวคือ ศูนย์รวมรถยนต์ดีที่สุดบริการสาขาสุขุมวิท 72 เท่านั้นค่ะ